เฮ้ยเชฟเฮ้ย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 นิดนึง
お前はもう死んでいる。何？
เอ้า <laughs> นี่เฮ้ยฟัง
One eternity later.
โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเพื่อนมึงเรียกตัวแล้วเหรอเพื่อน แย่งฟาร์มกันด้วย เยี่ยม สุดยอดทีมจริง คุณผู้ชมว่าวันนี้ผมจะเป็นยังไง โอ้ เฮ้ยมีระบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย กำหนดเส้นทางด้วย แล้วเราก็ต้องไปตามมัน เยี่ยม ว้า เช่ไหลไหลนี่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 บ้าคลั่ง ไปไหนไปไหนไปไหนเฮ้ย มาดิดิ เฮ้ยจับจับจับอ้าว เฮ้ยตรงกลางเพื่อนสมทบหน่อยสิครับเพื่อน นี่เอาดิเร็วโดด โอ้ยคิกนักเอ้ย มูลาดมา ไม่ โอ้คิกนักเนี่ย เป็นไงอะไรไง มันเป็นแผนน่ะ มูลาดมาดิสแต็กไม่มีดินี่สแต็กไม่มีก็เท่านั้นเนี่ย ที่เอาคิกนักโดน อ้าวไม่มาเอ้าโห ไม่ได้มีส่วนร่วมเลย ฟอเรนมาวะ อ้าว จับติดจ้ะไม่ต้องไปไหนหรอกเอ้าจับไม่โดน โอ้ชิบหายเอ้ย นี่โอ้โหไม่ตายเอาสวยเพื่อน อะไรวะมาดิ ยังไง <laughs> พี่วินี่เป็นเด็กเกรียนชัดๆโอ้ยระดับผมไม่แพ้หรอกไม่แพ้หรอก มาดีครับมาดีครับนี่ นี่ไม่ต้องไป อะไรฟอเรน อะไร มันเป็นแผนน่ะ ไหลหรอไหลหรอ นี่เฮ้ยแตกเด้เออ เฮ้ยมาวะมาวะเขามาวะ ไม่สู้ รอแป๊บ สวยเนี่ย ยังไงล่ะมาที่ฟอร์เรน เนี่ย ไปแล้ว นี่ เรียบร้อย อะไรครับ เพื่อน อะไรครับ เฮ้ย ไม่อยู่แล้วไปแล้วยังไงจ๊ะเอ้ยร้านไม่ทัน โอ้ยเขามากันเป็นแก๊งว่ะ เคเลนเพื่อนเคเลน เฮ้ยอย่าไปอย่างนั้นซิ offlane ที่ดี offlane ที่ดีต้องเติมเกมงี้เว้ย นี่ล็อก เอาหมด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 นี่ ยังไง ยังไง อ้าวชิป <laughs> ชิปหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้จบแล้ว อุ้ยควานคิวเฮ้ยเชฟเฮ้ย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 นิดนึง
お前はもう死んでいる。何？
เอ้า <laughs> เฮ้ยฟาเลนฟาเลนฟาเลนนั่นแหละสวย เราว่าเราควรทำหน้าที่ของเราดีกว่า แตกไปเลย เรียบร้อยไปละ เอาหวยอะไร เรียบร้อยดิมา จะวัดกับพี่เหรอไอ้น้องจะวัดกับพี่เหรอไอ้น้อง อ้าวไม่โดน <laughs> โอ้หมดรอเลย เอ้านายก็เดินดีๆสิเพื่อนอย่าไปโทษเขา เอาตายซะมั้งน่ะเอ้ยได้อยู่ กำลังไปกำลังไปฟอเรนอ้าว สวยดิ นี่ไงจับ เรียบร้อยจับขึงแล้วดึงขน <laughs> ไปไหนวะไปไหนวะ ไปไหนวะ เคเลนมามั้ง เฮ้ยได้อยู่เนี่ยจบเลยมา นี่ไงนี่ไง เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย นี่ไง ไม่ได้แล้วละเกิดละ อู้ ไปแล้ว <laughs> ล็อกหลบล็อกหลบ นี่อะล็อกไปดิตาย นี่ พี่มีหน้าที่พังป้อมอย่างเดียวจ้า มาดิ ไม่ถู ไม่ใจเลย สวยเพื่อน แวนจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม เยี่ยมไปเลยครับเพื่อนเข้าอย่างนั้นเลยเหรอ เอาแบบนั้นเลย ไม่ถึงอ่ะ โอ้อยากได้ป้อมถอย โอ้นี่เปิดดาร์กให้ โหมันมาแล้วเนี่ยมันรู้ตัวแล้วเนี่ย ได้ปะเนี่ย เฮ้ย โอ้ อะไรวะ ไม่ช่วยตี ยอนครับ ตายเดินอย่างนั้น ตายอีกตัวหนึ่งเยี่ยมเลย สุดยอดไปเลยครับเพื่อน ตายเฮ้ยถอยมาเดี๋ยวโดนลุม นั่นไงนั่นไง โอ้โหหูหูเต็ม เรียบร้อย รวมอะไรล่ะรวมก็ไปตายดีครับ เคลียร์เลนด้วยนะ นั่นไงเป็นไงล่ะ <laughs> ไอ้ยอน ต้องรับผิดชอบแล้วเว้ยเรื่องเนี้ย อีมัน เรื่องมันช่างน่าเศร้า กำลังไปแล้วเพื่อน อ้าววืด จะมาวับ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 อะไรตอนนี้วะ อ้าวโหปั๊มแตก โอ้ยตายเรียบร้อยเกมพลิกครับ เรียบร้อย จบไหมล่ะ จบเลย จบเลยไง เฮ้ย30 วิทนได้เป้ากาลี่ เอา <laughs>